บายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตามฮับชมช่องน้องนัดเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่เฮือนดีเพิ่นเนาะ เฮือนคนตายหั่นแหละพี่น้อง น้องป๋องแป้งก็สิตื่นตกใจบัดนี้ <laughs> คนสวยเพิ่น มาเบิ่งน้องแมวสิล้าง
น้ำมะนาว
ล้างมะนาวพี่น้อง
น้ำมะนาวนะครับผม สบายดีพี่น้อง มาล้างมะนาวเด้อนี่เด้อ
ล้างมะนาวนํกันพี่น้อง
มา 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 มา
มาเบิ่งน้องแมวล้างมะนาวนํกันพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ซื้อมาแล้วก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
มาล้างมะนาว
มีแต่หมากใหญ่ๆเนาะเฮ้ย
ซื้อใส่นะ จักพันน่ะนะ
อันนี้นะ 20,000
ล้างก็ได้นี่นะ
ก็ล้าง ล้างแล้วก็เซอะเซอะอันตัว
ล้าง ล้างเซอะเซอะ
ล้างให้งามๆ สะอาดสะอาด
คือคนเนาะ คือคน
เออ งามๆ คือคน
ไอ้ยะ
ว้า
แล้วก็ในพี่น้องสะอาดตัวสันนี่
สะอาดสะอาดขาวๆ งามๆ เอ้ย มันก็บ่ขาวเลยเนาะ บักนาวมันก็เหลือง
แก้มเหลืองอองตอง
อันนี้น้องป๋องแป้งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิลืมน้องเนาะ น้องป๋องแป้งกับน้องแมวล้างบักนาวพี่น้องเอ้ย
งานมื้อนี้
ใช่ ยาตะคริวมาแล้วก็มาจกน้ำพี่น้อง แล้วก็มาทาอีก
<laughs> ได้กล้องใหม่แล้วบ่ จ่มกับป้าเมื่อวานบอกว่าแนวทาผิวเบิด
เฮ้ย เอ็ง
ใครก็ฟุกแล้ววะ
เฮ้ย เอ็งน่ะเจ้าน้ำเว้ย
<laughs> เจ้าน้ำท่าเว้ย คือกัน คือกัน บีบบัดได้เสียงดัง เสียงดังแท้ๆ เบิดแล้ว อากาศก็หนาวเนาะ
เดี๋ยวก็เขียดนะคะ สิเผาแล้ว
แม่นแล้ว ล้างมือก็ลายปานนั้น ล้างกบล้างเขียดแล้วบัด
ป้าน่ะมันลายได้เนี่ยนี่นะ กัดเบิ่งไหมบ่ซื้อ
นี่นะมันมีเลยนะ
วิธีส้มกาแฟบ่นี่บ่ กาแฟแบบเป็นถุงนะ หรือว่าเป็นอะไร เป็นถุง เป็นถุง โอ้ เพิ่นชงกาแฟพี่น้อง อันนี้แล้วเฮ็ดให้เฮาตาค้างเบิดคืนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
มากินนี่กันบ่
กินนั่นแหละ กินบ่สองจอก
แปดหน่วย
โอ้ย ลืมซิมไก่
โอ้ย มีทั้งตีนไก่นำพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยาก เป็นตาแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ผู้ย่างก็ย่างให้มันออกจากเตานี่เด้อ แม่นางกินเบิดคาเตาบ่
โอ้ย หาก็กิน
ป้านายหมากกระทินพี่น้อง นายหมากกระทินนายหมากกันกระทินเกษตรเอออุ้ย
เกษตร สตาร์บรรณาการ
มามือนี่
หมากสตอ
สตาร์บันนอก
สตอบ้านนอกก็ติสาวๆตำหมากหุ่งพี่น้อง
มือนี่เป็นเชฟ
แซ่บๆเด้อเฮ้ย เออเสียงหยังนะ
เสียงหมักปีกชุดแซ่บเลยมือนี่นะ
เจ้าพริกแตก
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิมีปลานำเนาะพี่น้อง
นะ
กระดูกปลานิล
ตามตามไปห้าสิบคน
เอา
หอม สร้างอันนี้ โอ้ลาบปลาบ่
น้ำเพชรเขาเจ้าสิกินน้ำบ่ได้เนาะ
เห็นเบิดทุกอย่าง
เอาใส่
เมื่อตอนนี้มักเรียนไม่ใช่แบบนี้
สองคนซอยกันตำ
มาเอาใส่ใส่เลย
แนมแนมแนมมีใกล้
<laughs>
หมดมาดคุณเลย
แนมแนมมันสิ
วิอะไรนี้บ่
เอาผ้าปิดปากเอาในกวาลาไอ้ผู้บ่าวเห็นหน้าเห็นตานี่
ว่าลองหมักหน้าใหม่
ถึงสตาร์
ลองมักหน้าใหม่ว่าซั่น จัดไปเอาแซ่บๆเด้อ
ระดับเซฟคุณเด้อ
เซฟแมวกับเซฟปองแป้ง
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยขาพ้นเลย
ถ้าพ้นมีดก็เป็นตะย่านแท้เนาะ
ต้องบีบมัน
ใส่มะนาวลงไปผ่าลงไปเลยเฮ้ย
เออบ่ต้องบีบดอก มือลงดอก
สดมาลงดู กูสดป่ะไปสอนชู
<laughs> กุ้งสดมาลงว่าติ
มึงคือออกกวนถ้ามึงบอกไปเดียวนี้
มันหมากไงก็ประกาศปาดไป
อาทมานี่มักเล่นจะเบานะ ทมา
ลายเยอะ
เอาแล้ว
<laughs> มาใหญ่เกินแพงว่าติ
บางใหญ่เกินราคาหนักเกินไรเกินเปล่า
เดี๋ยวมันเปรี้ยว เชฟกับเก๋ๆเก๋ๆในตอนนี้อ่ะ
เซฟก็จักใส่ยังแหน่ลงไปแล้วโอ้ยตายเลย
แต่บ่มี สูตายโต
ปรุงอยู่ตลอด
ปรุงตลอดเลยใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง
มึงสารรูปจอบก็สิตามแดก
แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องเอ้ย
ขาสูตรปลาแดกว่าสิแซ่บ
<laughs>
เออ
มาเถอะ
ถามบุตรตามนี่
มา
ต้องขวดแต่ขก
เอาบ่เปิดให้ได้ ตามเลย
ตำสีแซ่บตำสีนัวผู้สาวตำกินพี่น้องเอ้ย
สุดๆใส่ลายแซ่บลายพงนัวพงสุรส
แม่นผงนัวผงชูรสใส่ลายแซ่บลายพี่น้องเอ้ย
ไอ้คนน้องบ่ตอน
ใส่หลายๆเลยเฮ้ย คันอยู่เฮือนเต็งน่ะบ่ต้องใส่ลายแต่อย่ามันเบิด
มีสูตรมันเด็กตามมา
นี่นะมาเล่น
เออก็ยังอยู่
มักเล่นมักน้อยมักใหญ่ใส่ให้เรียบ
ใส่ให้เรียบใส่ให้เบิด มีเท่าใดกับคนใส่ไปเบิด
<laughs> บ่แซ่บ บ่แซ่บก็ให้กินคนเดียวโลด ก็แนวนี้นะ แต่ยังก็คนใส่จนเบิดนี่
เบิ่งแล้วเบิ่งได้นี่ รถได้ยังบ่อยู่
หมากม่วงก็มีได้พี่น้อง
บ่แม่น เตามันบ่นั่นนะ
มึงก็เอาไปแบ่ง แต่มึง กูเพิ่งมาแม่ชู
จะเว้ากันพี่น้อง อย่าถือสาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเคยเว้าว่ามึงกูหั้นนะ เพราะว่าเอิ้นกันแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ บ่ได้เว้าว่า เออ ข้อยเจ้า แบบเป็นหมู่กันหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเว้าว่ามึงกูเนาะ ก็สิหยาบๆ แหน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
ไม่
เอาดีๆ ได้เซฟ ปุ้ย ใส่
ข้าวปุ้นใส่อยู่บ่นี่เหรอ
ใส่ลงไป จัดไป
ข้าวปุ้นใส่อยู่
มั่วๆ เลยเด้อ
โซ่โซ่
นั่น
เอามาเกลือเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดแบบเจ๊ตะเป็กใหม่ เดี๋ยวมาเฮ็ด
เฮ้ย ก็ได้ว่า เต้นอยากเห็นอัน เฮ้ย เต้นอยากเห็นอัน เอาโคกปิ่นขึ้นไปอันเทิงผ้านะ วี่อันนะ วี่สากอะนะ
กะตำทีละหน่อยตัวมันจักแซ่บ
วี่สากให้เบิ่งนะจักบาท
เขาเจ้าให้ตำไปเสิร์ฟ
เออ ตำไปเสิร์ฟเนี่ย ผู้น่ะ ผู้บ่าวนางทั้งผลลงลาย ผู้บ่าวนางทั้งผลลงลาย เออ ไปเสิร์ฟเนี่ย เอ้ย ให้น้องปองแปงไปแล้วคะแนน
เฮ้ย ชิม
6 70
เอามา เอามา แซ่บ แซ่บบ่แซ่บกะเบิด
แซ่บบ่
เพราะว่ามันหน่อย
คันแซ่บแล้วยกโป้สีสูงๆ ดู
เดี๋ยว
ตั้งกะเรียกแต่มันเบิด
มันลาดเด้ พี่น้อง
มันสิเบิด
โอ้ย สีหน้าสีตาพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปปก โอ้ย สวยงามคือคนจังเลย
ไม่อยากสบาย
เอาไปยาย ไปยาย
เอาใส่บ่หลายเนาะ ย่านแบบมันกินบ่เบิดเลยเขาสินั่นน่ะ
โอ้ เพิ่นอยากได้ตำ มาตำให้เพิ่นแหน่เฮ้ย
ว่าสิตำเอง
โอ้ เราสิตำเองบ่
เป็นเบิดมึงนะ สองจาน
อันนี้ จ่อย แบบอยากอ้วน มันหักบ่อ้วนน่ะนะ เห็นเพิ่นน่ะพอดี คิดว่าจำบ่ได้
พอแล้ว พอแล้ว
เห็นมาแต่เมื่อวานนี่
แต่เสียไปใช้เนี่ย เดี๋ยวสองจานหนึ่งมาตำหน่อย แล้ว
แม่น ตะกี้น่ะอ้วนอยู่ ตอนนี้เพราะว่าอยากอ้วนไปแฮงจ่อยลง
ใส่ไปเอาโขกมาบัดนี้
โคกคือว่ามีหลายอันอยู่เธอ ดอกตาบ่ขาว สาวบ่เห็นโคก
เจ้าอันไหนใหญ่ เจ้าเอาโคกใหญ่แค่นี้ เออ เอาโคกใหญ่ไป เอาสากใหญ่
บ่ผิดบ่ถืก
ตำโคกเดียวนะ
แป้งเนี่ยมองนะแป้งมึงนะ สิตำนี่เลย
ตำแบบภาษาตำโคกเดียว เราตำโคกเดียว
อันนี้แม่น้องไม้กำลังปรุงกาแฟพี่น้อง แม่น้องไม้เด้อพี่น้องนี่เด้อ แม่น้องไม้กำลังปรุงกาแฟนะตอนนี้เนาะ สิทาซิมฝีมือแม่น้องไม้พี่น้อง
ตัวลวกตัวเองแนมไง
<laughs> ซอยกันปรุงให้เนาะ
จังแซ่บ
เล็บแมวปะทะกันพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าไผสิเป็นไผสิแซ่บเนาะ พี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัว สองคนในภายในสองคนพี่น้อง ว่าผู้ใดสิขายดีเนาะ
ขายบ่ได้มันเซ็ต
อุ้ย แข่งกัน <laughs> สากใหญ่โคกน้อยเนาะ <laughs> ใหญ่ใส่น้อยว่าซั่น ปะทะกันเลยพี่น้องเอ้ย กรรมการก็มายืนรอแล้วว่าสิซิมว่าซั่น
แซ่บกระทะเหล็กซิมเลย
ซิมของน้องปองแป้งเลยพี่น้อง ซิมของน้องแมวบัดนี้ ของน้องแมวบัดนี้ น่าน ของน้องปองแป้งนี่ <laughs> ของน้องแมวบัดนี้
ว่าดีๆ เลย ว่าดีๆ เลย
เอาน้ำไปกินก่อนติเลย มันจะสู้รสชาติ จะนำรสชาติไปต้องกัน
นำมาใส่แน่เพื่อนัว เดี๋ยว
พอ พอ พอ
บ่ดีๆ เลย เออ มีเรื่องได้ว่าบ่ดีนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นจังได๋
บ่แม่นว่าได้นี้ได้นี่นะ เฮ้ย เอ้ย
แสดงว่าบ่ผ่านทั้งสองเนาะ โอ้ย บ่ผ่านทั้งสองพี่น้องเอ้ย
ทั้งสองพ่อน้ำตาลนี่ล่ะ
ต้องแนวนี้ต้อง
เป็นคนที่แบบบ่มักของหวานไง
เออ บ่ยอม บ่ยอมพี่น้อง บ่ยอม ยังบ่ยอม
สมแห้งแม่นบ่
จัดไป ต่างเลยจานเดียวน่ะ งานปองแป้งข้างหนึ่ง น้องแมวอีก
ไปแน่
ผักนะ
กินเองบ่
พี่น้องปะทะกันเลยสองสาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดี